อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอู้จ๋าสนทนาในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า วันนี้เป๋นช่วงก๋านสนทนาพิเศษหน้อย เพราะว่าเฮาได้สัญจรออกมาในพื้นที่ของอำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ตี้แม่แตงนี่ถ้าอู้เถิงเนี่ยของดีของเปิ้นเนี่ยมันมีนักขนาด ถ้าอู้เถิงแม่แตงก็จะต้องนึกเถิงจ๊าง นึกเถิงเงาะแม่แตง แต่เหนือสิ่งอื่นใดเน่อคุณผู้ชม มีแหมนึ่งอย่างตี้เป๋นเสน่ห์ก็คือรสชาเสน่ห์แม่แตง ทำไมรสชาติถึงเป๋นเสน่ห์ของแม่แตง วันนี้เฮาได้ฮ่วมอู้จ๋าสนทนากับแขกฮับเชิญสุดพิเศษเจ้า นายจักรพันธ์ ทองอ่ำ นายอำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ ได้เข้ามาฮ่วมอู้จ๋าในรายการของเฮาในวันนี้ สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
แม่แตงขึ้นจื่อได้เลยว่ามีของดีภาคก๋านเกษตรเนี่ยนักขนาดเลย ก่อนหน้านี้ก็จะเป๋นเรื่องของเงาะ
ครับ
ก็มีก๋านจัดงานยิ่งใหญ่อลังก๋าน แล้วก็ได้ฮับก๋านตอบรับเป๋นจะดีตวยนะเจ้า แต่มันยังมีเรื่องของชาตวย ชาของตี้แม่แตงเนี่ยมันโดดเด่น มันแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆ จาใดพ่องเจ้านายอำเภอ
ครับ ชาของอำเภอแม่แตงนะครับ ก็มีรสชาติเฉพาะตัวนะครับ คือมีรสชาติที่นุ่มละมุนนะครับ แล้วก็หอมกรุ่น หอมกรุ่นกลมกล่อมนะครับ แล้วก็มีรสชาติไม่ฝาดนะครับ ซึ่งเกิดจากสภาพภูมิประเทศนะครับ อากาศที่เย็นนะครับ แล้วก็ภูเขาสูงนะครับ ประกอบกับผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์นะครับ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ทำให้รสชาตินะครับ แล้วก็อากาศที่บริสุทธิ์เนี่ย ทำให้รสชาติของชาแม่แตงออกมารสชาติหอมกลมกล่อมครับ
อ๋อ คือกลิ่นเนี่ยหอม กลมกล่อม รสชาติมันบ่ฝาด มันบ่เฟื่อน
ใช่ครับ
แต่แล้วเนี่ยรสชาติของชามันจะคือฝาดแล้วมันจะเฟื่อนนะเจ้า แต่ตี้แม่แตงนี่คือมันจะบ่ฝาด
นุ่มละมุน
อ๋อ
ครับ
มันจะมีความนุ่มละมุน
ใช่ครับ
อย่างผลิตภัณฑ์ตี้เฮาเอามายกตั๋วอย่าง ตี้เฮาหื้อคุณผู้ชมได้หันกั๋นในวันนี้นะเจ้า อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ากลิ่นชาเนี่ยเตะจมูกข้าเจ้าขนาดเลย คือมันมีความหอม อย่างเช่น หมอน อันนี้คือเป๋นหมอนชานะคุณผู้ชม นี่ก็จะมีกลิ่นของชาซึ่งเป๋นอัตลักษณ์แต๊ๆ เลย แล้วก็กลิ่นของเปิ้นเนี่ยจะแตกต่างจากตี้อื่น บ่เจื้อคุณผู้ชมต้องลองมาแอ่วในพื้นที่อำเภอแม่แตง แล้วลองมาสัมผัส เพราะว่าเรื่องของชาตี้แม่แตงเนี่ยมันแปลกแล้วก็แตกต่างจาใด แน่นอนว่าเรื่องของกลิ่นน่ะมาเลย แล้วก็ต้องลองมาลิ้มชิมรสเรื่องของรสชาติตวยว่ามันบ่ฝาดอย่างตี้นายอำเภอเปิ้นว่าแต๊ก่อนะเจ้า เรื่องของรสชาติตี้อู้มานี่เจ้า แน่นอนว่ามันสะท้อนหื้อหันถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศ แล้วอัตลักษณ์มันสะท้อนจาใดออกมาได้พ่องในเรื่องของตั๋วชาในพื้นที่อำเภอแม่แตงของชุมชนเจ้า
ครับ ก็ชาแม่แตงนะครับ ก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจคู่ป่าคู่ชุมชนนะครับคือเราเน้นการผลิตชานะครับ
เจ้า
ขึ้น แล้วก็อยู่ด้วยกันกับคนชุมชนและก็ป่านะครับ
อ๋อ
กับธรรมชาติ
เจ้า
ให้อยู่คู่กันนะครับ ซึ่งก็จะมาจากการผ่าน ต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับ เพราะบรรพบุรุษของ ชุมชนในพื้นที่นะครับเขาก็จะปลูกชาเมื่อก่อนจะเป็นชาใบเมี่ยงนะครับ ต่อมาก็เป็นชามาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปมาก็สามารถที่จะส่งต่อเอกลักษณ์แล้วก็มาปรับใช้กับ คนรุ่นใหม่ได้ตรงนี้นะครับ
อย่างแต่ก่อนเขาเจ้าเคยหันในพื้นที่อำเภอแม่แตงเปิ้นจะเอาน้ำมันสกัดจากใบชาเมี่ยงใบชาอะไรอย่างนี้คือจะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เหมือนกั๋นแม่นก่อเจ้า
ใช่ครับ
อ๋อ มันมีก๋านต่อยอดจาใดพ่องเจ้า เพราะว่าเรื่องของคนป่า คือมันอยู่ผสานตวยกั๋นได้ แล้วก็แน่นอนว่ามันเป๋นเรื่องของสิ่งแวดล้อมตวย ครับ และตังพื้นตี้ภาคเหนือของเฮาเองเนี่ย มันปฏิเสธบ่ได้เนาะ เฮาปะฝุ่นควัน ไฟป่ากู้ปี๋เลยอะเจ้า ใช่ครับ เฮามีก๋านบริหารจัดก๋านจาใดพ่องเจ้านายอำเภอ
ก็เราบูรณาการร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน แล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เราโดยการส่งเสริมให้ปลูกชาเพื่อจะลดการเผาไหม้ป่านะครับ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทางเกษตรกรแล้วก็พี่น้องชนเผ่านะครับ ซึ่งก็ทยอยกันปลูกนะครับ ก็คือเราจะเน้นไม่ให้เผาป่านะครับ แต่ให้มาปลูกชาเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจใบชาสามารถแปรรูปจำหน่ายได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดนะ ทำเป็น เขาเรียกอะไรอะ แปรรูปชาต่างๆครับ ทั้งเป็นชาเขียวก็ได้นะครับ แล้วก็สาหร่ายชาเขียว
สาหร่ายชาเขียว
ครับ ที่แม่แตงมีจำหน่ายครับ
เดี๋ยวก่อน
เราแปรรูป
สาหร่ายนี่มันบ่ใจ้เป๋นไก๊เป๋นเตาตี้อยู่ในคนเมือง
แห้งๆ นะครับ
อ๋อ เป๋นแห้งๆเหมือนอย่างของตี้เปิ้นปะในทะเลอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ เจ้า ใช่ครับ
อุ้ย แล้วมันเยียะจาใดเนาะ
ก็จะมีภาคมหาลัยครับ
เจ้า
มหาวิทยาลัยเขาจะมาสอนให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับ
เจ้า
แล้วก็มีเครื่องแปรรูป สามารถที่จะจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวอำเภอแม่แตงครับ ได้ลิ้มรส
สาหร่ายชาเขียว
ครับ
รสชาติมันจะเป๋นจาใดนะเจ้านายอำเภอ นายอำเภอเกยจิมก่อแล้ว
เคยชิม
เจ้า มันจะเป๋นรสชาติจาใดของเจ้า
ก็เหมือนสาหร่ายสีเขียวที่เราทานทั่วไปในท้องตลาด แต่มันจะให้รสชาติกลิ่นชาของแม่แตงขึ้นจมูกเลยครับ
อ๋อ มันกิ๋นบ่ดายเป๋นสแน็ค ก็ว่ามันกิ๋นเยียะกับข้าว
เป็นสาหร่ายก็ละลายในปากเนี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
คือกิ๋นพร้อมกิ๋นพร้อมทานอี้ได้เลย
พร้อมทานเลยครับ
โอ้โห จากกระแสตอบรับจากผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เจ้าเป๋นจาใดพ่อง
ก็ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าแม่แตงเราก็มีไร่ชานะครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพเนี่ยสามารถที่จะเดินทางมาจิบชานะครับ บนยอดดอยสูง แล้วก็สามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์แปรรูปชา หรือแม้แต่เสื้อผ้า ผ้าที่เราผลิตในพื้นที่นะครับ สามารถจำหน่ายได้ครับ
โอ้ มันต่อยอดไปหลายมิติเลยเหมือนกั๋นนะเจ้าเนาะ ขอถ้าอู้เถิงเรื่องชาสักหน้อยนึ่งเจ้า ชาในพื้นตี้ของแม่แตงเนี่ยส่วนใหญ่เป๋นพันธุ์อะหยังจาใดพ่องเจ้า
ส่วนใหญ่จะเป็นชาพันธุ์อัสสัมนะครับ ซึ่งมาจากประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งเอาทางได้เริ่มนำเข้ามาปลูกนะครับ
เจ้า
ได้ประมาณ 80 ปีแล้วนะครับ มีต้นชาที่อายุ 80 ปีในพื้นที่แม่แตงยังมีอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่คนรุ่นหลัง <laughs> เขาคงจะไม่อยากขึ้นปลูกชาต้นใหญ่ๆ ก็เลยตัด มันก็เหลือต้นเล็กๆ ครับช่วงนี้ครับ
เจ้า ก็คือยังมีมาสัมผัสได้เลยว่าตี้ในพื้นที่อำเภอแม่แตงเนี่ยบ่ได้มีดีกาเงาะเน่อ
ครับ
จ๊างเน่อ มีไร่ชา ซึ่งจื้อดังตวยมันเจ้า
ใช่ครับ
กำนี้เจ้า ถ้าอู้เถิงเรื่องของชา รสชามันคือเสน่ห์ของแม่แตงอย่างนึ่งเหมือนกั๋นเนาะ กำนี้ถ้าเฮาอู้เถิงว่าเอาเรื่องชาเป๋นตั๋วตั้ง มันจะสามารถเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมท้องถิ่นได้จาใดพ่องเจ้า เพราะว่ามันจะพัฒนาหื้อกาชาดีอย่างเดียวก็บ่คงบ่ได้ เพราะว่าชามันก็ต้องปลูกในพื้นที่ของชุมชน และชุมชนก็มีศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองเหมือนกัน อย่างเงี้ยเจ้านายอำเภอเจ้า
ก็เราก็มีผสมผสานอัตลักษณ์นะครับของระหว่างชาเนี่ย เราชารุ่นเก่าเมื่อก่อนเขาจะทำเป็นอาหารนะครับ เป็นชาใบ ยำชาใบเมี่ยงนะครับ เจ้า สมัยก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันก็อย่างที่บอกเราเริ่มมาแปรรูปครับ มีชาเขียว
เจ้า
มีสาหร่ายชานะครับ เจ้า อันนี้นะครับ แล้วก็มีชาอีกต่างๆ นะครับ หลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวสามารถมาสัมผัส แล้วก็มีกระบวนการผลิตชาที่ได้มาตรฐานนะครับ เรามี GMP นะครับ เรามีนักวิชาการมาส่งเสริมให้การตั้งแต่การเก็บใบชาเลยนะครับ เจ้า แล้วก็มาที่กระบวนการผลิตชานะครับ แล้วก็ผ่านกรรมวิธีที่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นชาที่รสชาติหอมละมุนครับ
เจ้า ชานี่มันไปต่อได้แหมไก๋อยู่นะเจ้า
ใช่ครับ
บ่ก้านโกโก้หรือเมล็ดกาแฟอยู่แล้วนะเจ้าเนาะ กำนี้บทบาทของหน่วยงานตี้เกี่ยวข้องเจ้า ได้ไปส่งเสริมสนับสนุนเปิ้นจาใดพ่อง หน่วยงาน มีหน่วยงาน
ก็มีหน่วยงานทางเกษตรอำเภอก็ไปสนับสนุนนะครับ ในเรื่องการทำ GMP นะครับ แล้วก็การให้ความรู้ ทำรักษาสุขก็เน้นในเรื่องของความสะอาดขั้นตอนการผลิตนะครับ และในส่วนที่ผมจะดำเนินการต่อไปในปีงบประมาณหน้านี้ก็คือการผลักดันให้ชาของแม่แตงเนี่ยครับ และทั้งตำบลป่าแป๋ ตำบลเมืองก๋ายเนี่ยครับ ซึ่งผลิตปลูกกันเยอะเนี่ย ให้รวมเป็นชื่อของชาอับสำแม่แตง แล้วก็จะขอ GI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรอำเภอแม่แตงในการที่จะนักท่องเที่ยวมาชิมแล้วชาแม่แตงเนี่ยเขาจะได้มั่นใจ แล้วก็มีมาตรฐานที่สูง เป็นที่รับรู้ในระดับโลกเลยครับ
โอ้
ครับ
อันนี้ถ้าจะอู้เถิงนี่นายอำเภอคิดการใหญ่อยู่บ่าเดี่ยวนี้ แสดงว่าชาในพื้นที่อำเภอแม่แตงเนี่ยคือมีอัตลักษณ์เฉพาะตั๋วแต๊ๆ
ใช่ครับ
ถึงจะสามารถตี้จะไปขอ GI ได้
ใช่ครับ
มันก็เจ้า เพราะว่าคำว่า
ใช่ครับ
GI ก็คืออย่างตี้เฮาฮู้กั๋นว่ามันคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้ มีความเป๋นไปได้ก่อคะนาย
มีความเป็นไปได้ครับ เพราะพื้นที่เราปลูกเนี่ยเราก็คือสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ในระดับ 700 เมตรถึง 1,000 เมตรนะครับ
เจ้า
ซึ่งก็พื้นที่แม่แตงเราเหมาะกับการปลูกชานะครับ ก็เลยส่งเสริมนะครับ แล้วก็จะผลักดันให้เกิด GI ให้ได้ จะทำการขอ GI โดยได้รับการสนับสนุนจากทางสถานีพัฒนาเกษตรพื้นที่สูงครับ ก็จะมาทำกระบวนการขอ GI ให้ได้ครับ
เจ้า GI นี่ตี้แม่แตงนี่ถ้าอู้เถิงถ้าชาเยียะได้นี่คือ ชาจะเป๋น ผลิตภัณฑ์ตัวแรก
ใช่ครับก็กำลังแข่งกับเงาะแม่แตงครับ <laughs> แต่เงาะแม่แตงยังหาเจ้าภาพไม่ได้
<laughs> บ่เป็นหยังเจ้าไผได้เฮาก็ยินดีไปด้วยกันเนาะเฮาต้องช่วยกันขับเคลื่อนเพราะว่ามันคือของดีแต่ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็น
ครับ ครับ
GI แน่นอนว่ามูลค่าทางด้านเศรษฐกิจผลิตภัณฑ์มันจะมีมูลค่าเพิ่มสูงนักขึ้นแล้วก็เป็นที่ถูกตาต้องใจชาวโลกนักขึ้นตัวเองมันเป็นเวทีหนึ่งเหมือนกันซึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันอาจจะทำเรื่องได้ค่อนข้างยากแหละแต่ว่ามันไปถึงฝั่งฝันได้อย่างแน่นอนอันนี้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆหน่วยตัวแล้วกันนะเจ้าเนาะกำนี่ถ้าอู้ถึงเรื่องช้าเป็นตัวตั้งเรื่องของอาหารการกินตะกี้ก็คือแปลกใหม่เรื่องของสาหร่ายชาเขียว
ครับ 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 ครับ
ข้าเจ้าก็ยังไม่เคยได้ลองแต่นะ <laughs> ต้องไปเสาะลองก่อนเนาะเรื่องของส่งเสริมเรื่องด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นอัตลักษณ์เฉพาะตัวทางด้านภูมิศาสตร์คือเรื่องของ GI ที่มันจะไปได้แล้วถ้าส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวล่ะเจ้า
ครับการท่องเที่ยวนะครับเราก็จะมีเป็นรูทท่องเที่ยวแหละครับก็คืออย่างที่ของแม่แตงเราก็จะมีการล่องแพนะครับ
เจ้า
ล่องแพและนักท่องเที่ยวก็จะมาพักทานรับประทานอาหารกลางวันที่บ้านโป่งแง่นนี่ครับ
อ๋อ
เราก็จะเสิร์ฟด้วยยำชาใบเมี่ยงนะครับเราสามารถที่จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยว
อืม เจ้า
กับชาได้นะครับหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวถ้าจะไปเที่ยวดอยม่อนเงาะก็สามารถแวะชิมชาได้นะครับ
อ๋อ
อย่างที่บอกครับจะมีทั้งชา ชาเขียวแล้วก็ สาหร่ายชาเนี่ยครับ
เจ้า
ตรงนี้ก็มีจุดขายจุดจำหน่ายที่ดอยม่อนเงาะครับ
อื มเจ้าหม่อนเงาะไปเลย
เมือง
บรรยากาศดีตัวเอง
ใช่ครับ
อยู่ในระดับแล้วก็เส้นทางที่ไปถึงสะดวกสบายไม่ได้ลำบาก
ใช่ครับมีรถถนนคอนกรีตถึงยอดดอยเลยครับ
เจ้า ส่งเสริมอยากขึ้นไปคุณผู้ชมเพราะว่าไปเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวดูเพราะว่าเรื่องของติมอนเงาะเนี่ยเปิ่นกำลังเอาเรื่องของช้าเนี่ยไปวางตัวเหมือนกันลองไปสัมผัสได้ไปแอลชมบรรยากาศแล้วก็ลองไปจิมชา
ครับ ใช่ครับ ชิมชา
จิมชาของแม่แตงพอนะเจ้าแล้วเรื่องของแต่ละจุดแล้วเขาไม่ได้มีการส่งเสริมเกษตรกรก็เจ้าปลูกชาให้นักขึ้นแล้วก็เหมือนกับเนี่ยให้ส่งเสริมมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวการเก็บชาการถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เนี่ยเจ้า
ใช่ครับ ก็มีครับเราก็พยายามส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับได้หันมาสนใจแล้วก็เพาะปลูก ชานะครับซึ่ง ในปัจจุบันก็มีสวนชานะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็จะมี จุดที่ ถ่ายรูปกับ ภูเขานะครับแล้วก็มีวิวพาโนรามา360 องศานะครับอย่างเช่น
อืม
สวนไร่ชาลุงเดชนะครับสามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้นะครับปักหมุดปุ๊บจะเกิด
เจ้า
คลิกขึ้นมาเลยนะครับไร่ชาลุงเดชนะครับก็
เจ้าเจ้า
จะมีชา มีกระบวนการชงชาแล้วก็สามารถนักท่องเที่ยวสามารถเช่าชุดแล้วก็ไปเก็บชาได้นะครับมี
อ๋อ
สะพายข้างหลังนะครับแล้วก็
เจ้า
เดินไปเก็บใบชาและสามารถที่จะเอาใบชานั้นมา มาปรุงแล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับ
ก็คือว่าเนรมิตแปลงกายเป็นชาวสวนเกษตรกรในพื้นที่จะแต่งชุดชาวเขาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันก็ไปเก็บใบชามาแล้วก็เอามาเยะๆแล้วก็กินคนเดียวได้ตัวเอง
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ กินได้แล้วก็ วิวดอย 360องศาครับ
โอ้ สุดยอดเป็นสตูดิโอ
ครับ ใช่ครับ
เนาะเนาะเป็นสตูดิ โอถ่ายภาพ
one stop service ในที่ เดียวกันเลยครับ
one stop service แต่ตัวเองนะเจ้าถ้าขึ้นในอำเภอได้ประชาสัมพันธ์อู้ถึงเรื่องเส้นทางการท่องเที่ยวชิมชาแม่แตงเนี่ยเจ้าตั้งเก่าจากในตัวเมืองมานี่ใครฮื้อแวะตรงไหนอะอย่างจะได้ของเจ้า
ครับ ก็จากสนามบินเชียงใหม่นะครับก็ใช้เวลามาถึงอำเภอแม่แตงประมาณ45นาทีนะครับ45กิโลนะครับจากนั้นเราก็ วิ่งเส้นเลี่ยงเมืองนะครับเส้นเลี่ยงเมืองเลี่ยงเมืองปายนะครับก็
เจ้า
จะมีจุดที่ชมก็จะมีน้ำตกหมอกฟ้านะครับสามารถที่จะเที่ยวน้ำตกได้นะครับแล้วก็ถ้าเราเลี้ยวขวาขึ้นไปก็จะเป็น
เจ้า
บ้านศพกายนะครับก็สามารถที่จะ แล้วก็เป็นบ้านม่อนเงาะนะครับสามารถ 2หมู่บ้านนี้จะติดกันนะครับสามารถที่จะเห็นวิวทิวทัศน์แล้วก็เห็นสวนชานะครับไร่ชานะครับ
เจ้า
สามารถที่จะไปชิมชาได้ตอนเช้าแล้วก็มีทะเลหมอกตอนเช้าถ้าวันไหนฝนตกนะครับก็จะมีหมอกบางๆนะครับโรยผ่านมานะครับก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาเปิดประสบการณ์ที่อำเภอแม่แตงนะครับในการชิมชานะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากชานะครับของแม่แตงครับ
เจ้า เจ้าเนี่ยถ้าแค่อุ้ยนะข้าเจ้าปักใจตีหมอนเงาะมาเดี๋ยวนี้
<laughs>
<laughs> เพราะว่านอกเหนือจากเส้นทางการท่องเที่ยวมันสะดวกสบายแล้วเนี่ยงามบ่ายปอยังจะได้ชิมรสชาซึ่งเป็นเสน่ห์และก็อัตลักษณ์ของอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ได้แบบถึงใจอย่างแน่นอนเลยนะเจ้าถ้าอู้ถึงเรื่องของพืชผลทางการเกษตรที่จะผลักดันไปสู่
ใช่ครับ
GI มันก็ต้องอู้ถึงเงาะตัวเองเหมือนกันเจ้าตีนายอู้บอกว่าตึงเงาะตึงช้าเนี่ยก็กำลังทำเรื่องในเรื่องของการส่งขอ
ครับ
GI เหมือนกันแล้วเงาะเนี่ยเฮาเนี่ยในมิติไหนแล้วมันแปลกแตกต่างมีเสน่ห์จะใดเจ้า
ครับก็ในส่วนของเงาะอำเภอแม่แตงนะครับเราก็มีพื้นที่ปลูกในหลายๆตำบลนะครับซึ่งเอกลักษณ์ของเงาะแม่แตงก็คือมันจะหวานแล้วก็ร่อนแล้วก็กรอบนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำเยิ้มนะครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอแม่แตงนะครับซึ่งสภาพอากาศที่เย็นสบายแล้วก็ดินร่วนนะครับอุดมสมบูรณ์เนี่ยทำให้ผลิตภัณฑ์เงาะแม่แตงเนี่ย
เจ้า เจ้า เจ้า
เป็นที่ต้องการของตลาดครับซึ่งเราก็จะส่งเสริมให้ขอ
เจ้า
GI นะครับซึ่งก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ครับเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรนะครับในการ ขายนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ทางราชการได้ส่งเสริมนะครับ
เจ้า เจ้า
แล้วก็ที่ผ่านมานะครับวันที่4กับวันที่5กันยายนที่ผ่านมาทางอำเภอแม่แตงได้จัดงานนะครับ เทคโนโลยีเงาะถอดรูปนะครับหรือเรียกที่ว่างานเงาะแม่แตงนะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่สนับสนุนงบประมาณมานะครับก็
เจ้า
ผลการตอบรับก็ เป็นการตอบรับที่ดีนะครับซึ่ง มีสมาพันธ์ท่องเที่ยวนะครับจาก 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับมาดูงานแล้วก็เป็นการมาพบกันระหว่างเจ้าของธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทนะครับมาคุยกับเจ้าของสวนเงาะเลยนะครับซึ่งสามารถที่จะ
เจ้า
ตกลงกันนะครับจากราคาเงาะหน้า สถานการณ์วันนี้นะครับเงาะ จากสวนเนี่ยโลละ25 บาทนะครับ
เจ้า
ซึ่งมีพ่อค้าเนี่ยนักเจ้าของโรงแรมจากกำแพงเพชรมาก็ ขอซื้อไม่อั้นนะครับในราคา33 บาทนะครับหน้าสวนนะครับ
โอ้โห อันนี้คือราคาหน้าสวน
เขาใช่ครับทางเจ้าของโรงแรมเขาบอกเขาสามารถที่จะไปขายต่อได้ที่กำแพงเพชร
เจ้า
โลละเกิน33 บาทแน่นอนเขาสามารถขายได้
อันนี้คือทุนที่เปิ่นบอกว่าเปิ่นฮับซื้อได้
ใช่ทำให้เกษตรกร
โอ
ยิ้มได้เลยครับเกษตร้กรเงาะแม่แตง
ยิ้มแก้มแตกเลยเนาะบัดเดี๋ยวนี้นะโอ้ราคาดีขนาดเลยเนาะเจ้าเนาะแสดงว่าเปิ่นมาแล้วเปิ่นติดใจ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ในรสชาติในเรื่องของคุณภาพของเงาะแม่แตงแต่อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งนะเจ้าคุณผู้ชมติการันตีได้เลยว่าเงาะแม่แตงแปลกแตกต่างจากที่อื่น
ใช่ครับ ครับ
สามารถยื่นขอ GI ได้อย่างแน่นอนสู้ๆตึงช้าตึงเงาะเฮาผลักดันไปพร้อมๆกันนะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ในวันนี้นะเจ้ามาถึงอำเภอแม่แตงทั้งทีคุณผู้ชมจะมาชิมชาเลยก็บ่ได้เพราะวันนี้เขาอู้ถึงเรื่องของรสชาเสน่ห์แม่แตงนะเจ้าขอจิ้มสักหน่อยได้กับเจ้าในอำเภอเจ้า
ได้ครับเชิญครับ
นี่เพิ่นเตรียมเอามาไว้ฮื้อข้าเจ้าแล้วนะเจ้า ขอเปี้ยขออวดคุณผู้ชมเห็นก่อนสีเหมาะขนาดเลยนะเจ้าเนาะทนายอำเภอฮับตัวนะเจ้าเนาะ
ครับขอบคุณครับ
กินอวดคุณผู้ชมไปพร้อมๆกัน <laughs> รับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอนกากายหูดังข้าเจ้านี่ก็ตึงว่าหอมขนาดนักเลยนะเจ้าเนาะขอเซิร์ฟเพื่อทนายอำเภอก่อนอุ้ยสีเหมาะขนาดเลยนะเจ้า
ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมพอชัดๆนี่พอชัดๆนี่เนอะ สีช้าเปิ้นนี่นะ ใส่เหมาะขนาดเลยแล้วก็กลิ่นหอมขนาดเลยนะเจ้า ขออนุญาตนะเจ้านายอำเภอ
เชิญครับ
อุ้ย มันแบบฟาดแต่หอคุณผู้ชม รสชาติดีนุ่ม
ครับ
แล้วก็กลิ่นนี่เป็นเอกลักษณ์
ใช่ครับ
ก็คือชาเนี่ยชัดขนาดเลยของความชาเนี่ยเจ้า แต่ว่ากลิ่น ตีแห้งกลับกลายเป็นรสชาติตีนุ่มละมุน
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดแต่เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมต้องมาสัมผัสต้องมาลองอย่างข้าเจ้าและเดี๋ยวจะไปดีลืมนะเจ้าเนอะช่วงใต้รายการขอสาหร่ายชาเขียวด้วย
ได้ครับเดี๋ยวส่งครับ
ถูกอกถูกใจใครลองเจ้าสักเตือหนึ่งในชีวิตบ่เคยกินก้ำเตือนะเจ้า ผลิตภัณฑ์ดีจะอี้แล้วนะเจ้าทนายเพื่อแน่นอนของดีเขาก็ต้องช่วยกันผลักดันแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของอนาคตดีจะผลักดันไปเป็น สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์สะท้อนอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่อำเภอแม่แตงเจ้าอยากจะให้ทางนายอำเภอได้ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ชมที่ชมรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือเจ้า
ครับก็ฝากเชิญชวนครับพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับได้มาสัมผัสอำเภอแม่แตงนะครับซึ่งเรามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับวันเดียวเที่ยวไม่หมดครับอำเภอแม่แตงเรามีทั้งแม่น้ำมีภูเขานะครับแล้วก็มี ผลไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงาะอะโวคาโดนะครับ มีลิ้นจี่ มีลำไยนะครับ สามารถมาเที่ยวได้ทุกฤดูกาลนะครับ อันนี้ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับมาเที่ยวอำเภอแม่แตงครับ
ลองเปิดใจ๋แล้วก็มาสัมผัสกั๋นสักเตื้อนะเจ้า รสชา เสน่ห์แม่แตงนะเจ้า วันนี้ขอบคุณท่านนายอำเภอจัดนักเลยนะเจ้า
ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมเจ้า ช่วงนี้เดี๋ยวเฮายั้งกั๋นก่อนสักกำ ช่วงหน้ากลับมาติดต๋ามช่วงใต้รายก๋านเจ้านี้ตี้ภาคเหนือกั๋นต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ